สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกับครูเบียร์นะคะครูสุนิดาจันทร์ศิริสำหรับเช้าวันนี้เรามาเรียนเล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันค่ะเด็กๆเปิดหนังสือไปตามคุณครูนะคะเปิดต่อไปเรื่อยๆให้ไปเจอหน้าที่23นะคะเด็กๆ23มุมล่างขวามือนะคะ2กับ3 23เรามาดูกันว่าเราเรียนเรื่องอะไร ใครเอ่ยชอบทำอาหาร คำสั่งนะคะวาดภาพระบายสีอาหารที่เด็กชอบในภาพจาน คำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะคะวาดภาพระบายสีอาหารที่เด็กชอบในภาพจาน ใครที่ชอบทำอาหารคะเด็กๆเด็กๆมักจะเห็นคุณแม่ใช่ไหมคะอยู่ในครัวทำอาหารให้กับเด็กๆและก็ บุคคลที่ประกอบอาชีพนี้ก็คือแม่ครัวหรือพ่อครัวนะคะที่ปรุงอาหารเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพระบายสีอาหารที่ชอบในจานด้านล่างตรงนี้นะคะจานใหญ่ๆเด็กๆชอบทานอะไร ผักผลไม้เนื้อนะคะ เด็กๆชอบทานแบบไหนให้วาดลงไปในจานนี้ได้เลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นครูเบียร์ชอบทานผลไม้ครูเบียร์ก็ วาดแอปเปิลผลโตๆลงไป อาจจะมีหลายผลก็ได้นะคะเด็กๆที่เป็นแอปเปิลหรือว่าชอบทานปลาครูเบียร์ก็วาดปลาลงไปด้วยแบบนี้นะคะนี่คือตัวอย่าง แบบนี้ได้เลย แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเล่มนี้เมื่อทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจงานให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ครูเบียร์มีเล่มนี้แค่นี้นะคะและเจอกันใหม่เล่มต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ